โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Ultimate Tower Defense Simulator นะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่า patch นี้เป็น patch ที่ เอ่อ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจาก patch ก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็อัพเหมือนกันนะครับ แต่ทิ้งระยะเวลาก็แค่หนึ่งเดือนเองนะครับผม เออหายไปหนึ่งเดือนนะครับ แต่ก็ เหมือนกับ หายไปสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับสำหรับ map นะ ซึ่งก็แค่เพิ่มเอ่อ Marshall ดี ที เข้ามานะครับ ก็คือตัวระดับ Device นะ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยก็ ที่เท่าที่เห็นนะครับ ก็จะมีเอ่อพิโกโลนะครับอ่าแล้วก็เอสเนี่ยที่เราหาได้ อันนี้เป็นตัวระดับ Mythic นะครับ แล้วก็จะมีบังกร สีฟ้านะครับหนึ่งตัว ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นมีบังกรสีทอง บังกรสีเขียวเนาะล่าสุดมีสีฟ้าแล้วนะครับผมเอ่อก็อีกตัวหนึ่งพี่จำไม่ได้นะครับว่าตัวอะไรนะ ก็รอดูเอาแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวนะครับ patch นี้ เอ่อ ถ้าอยากให้รีวิวไอ้ Marshall ดี ที หรือหนวดดำเนี่ย พี่ขอหกร้อยไลค์แล้วกันนะครับ เออ เพราะว่าราคามันแพงอ่ะ มันคือพันสอง gem อ่ะพันสอง gem ก็ซื้อหนึ่งพัน อา ครับ อืม ต่อให้พี่แบบไม่ซื้อแพ็คเนี่ยครับ พี่ซื้อแพ็คเนี่ยก็ยังเป็นพัน อา อยู่ดีครับ ก็ยังราคาหลักพันอ่ะ พี่ก็ต้องมาตั้งเติมโหราคาหลักพันเติมตั้งหลายร้อยกว่าบาทนะครับ มาสู่พี่ก็เออขอกำลังใจนิดนึงนะครับ ก็คือกดไลค์ให้นิดนึง ถ้าถึงหกร้อย แปลว่าคนดูอยากดูพี่ก็จะซื้อมาให้ดูนะครับ แต่ถ้าไม่นะครับพี่ก็ ไม่ซื้อนะครับ แล้วก็ไม่รีวิวให้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะ เออซึ่งก็อัปเดตนี้นะครับ มีห้าตัวอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็มีเอ่อด่านใหม่นะครับหนึ่งด่าน ซึ่งด่านใหม่ด่านเนี้ยนะครับ ก็ยากเอาเรื่องนะครับ ยากเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับไอ การแยกสองทางมา ถ้าเราจัดเรียงไม่ดีหรือไม่มีหนวดขาวเนี่ย อาจจะแตกพ่ายได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ และเราก็จะไม่รีวิวด่านใหม่ด้วยนะ <laughs> เราเราจะมารีวิวไอ้สองตัวโง่ๆนี่นะครับ ก็คือไอ้สองตัวระดับ mythic แค่นี้แหละครับ อืม เพราะว่าพี่คิดว่าด่านใหม่อ่ะ ใครถึงแล้วอ่ะมันผ่านแล้วล่ะเออมันไม่จำเป็นต้องให้พี่รีวิวหรอก เออนะครับ ทุกคนมีเทคนิคในการเล่นของตัวเองเนาะ โอเค ถ้ามีหนวดขาวผ่านฉลุยอยู่แล้วครับ นี่วิธีจุกนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราเข้าเข้าเกมไปนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า ทำไมถึงมาเล่นด่านนี้นะครับ ก็ด่านอื่นๆเริ่มไม่ไหวแล้วนะ เออ แต่เห็นเขาพูดกันนะครับว่า หนวดดำเป็นตัวละครใหม่ที่ ต้นเกมดีที่สุดในปัจจุบันนะ เออ เขาพูดกันนี้เลยนะ แต่พี่ก็ไปเช็คมาในคลิปต่างชาติละ ก็ ถามว่า stat ดีกว่าไอ้พวกวิทพวกอะไรไหมไม่ครับ แต่ราคาครับมันถูกกว่ากันเยอะครับก็คือเป็นตัวละครต้นเกมที่น่ากลัวมากพอสมควรนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเจอหนวดดำ นะครับเรายังเป็นผู้เล่นใหม่หาเลยครับผมเอามาใช้ได้เลย work นะครับผมอ่ะอันนี้แนะนำไปก่อนนะ แต่ถ้าอยากให้รีวิวก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหกร้อยไลค์หกร้อยไลค์เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ อืมเดี๋ยวเราวางตัวละครดักไว้สักนิดนึงนะครับผมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวรีวิวลำบากนะ โอเค จึบจึบจึบอืม มาเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมอ่ะตัวแรกนะครับเราพูดถึงเอ่อ S หมัดอัคคีก่อนนะครับ ซึ่ง S หมัดอัคคีเนี่ยนะครับเป็นระดับ mythic นะครับก็มีการันตีสองร้อยการันตีอยู่แล้วนะเออทุกที่เราจะพูดนะแต่หลังๆมาไม่ค่อยอยากพูดละเหนื่อยครับอืมก็เลย เออมาพูดในคลิปอย่างนี้แทนละกันนะครับแล้วก็จะมีสถานะนะครับ burn นะครับเป็นแบบ ไฟเผาตูดนะครับซึ่งเป็น เอ โอ อี นะสำหรับไอ S เนี่ย แต่ แอล อี มันวงเล็กมากๆเลยนะครับที่จะตีติดทีเดียว สองถึงสาม ตัวอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่มีตัวหนืดอ่ะนะเออ ซึ่งมันก็จะเป็นสถานะเผาไหม้อย่างเงี้ยครับทีละร้อยทีละร้อยประมาณ สามสี่ ฮิตนะครับซึ่งก็โคตรน้อยนะฮะ โอเคนะฮะอ่ะขั้นแรก stat ก็ประมาณนี้นะครับอัพ หนึ่งขั้นครับผม damage ขึ้นมาเจ็ดร้อยวินาทีลดลงนะครับอัพอีกขั้นหนึ่งครับ อ่าเอ่อ damage ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย ครับวินาทีลดลงนะครับอ่า อัพมานะครับตอนนี้เป็น สองพันเจ็ดร้อย ระยะเพิ่มขึ้นนะครับวินาทีลดลงนะครับผมและอัพขั้นสุดท้ายครับก็ damage ห้าพัน เลยนะอ่าระยะสิบเก้าแล้วก็เอ่อวินาที สองจุดสี่ ครับอ่ะก็จะเห็นนะครับว่า S เนี่ยมันจะขยายวงตีมันเรื่อยๆนะ skill มันอ่ะเออมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันใหญ่ก็จริงเว้ยแต่วงไอ้ที่มันตีอ่ะมันเท่าเดิมอ่ะเอออ่ะดูเท่าเดิมไหมอ่ะเห็นไหมมันยังมีตีตีติดฮิตเดียวอ่ะทั้งนั้นที่แบบเฮ้ย <laughs> มันใช่เหรอวะยุคนี้มันยังมีตัวที่แบบตีเดี่ยวเข้ามาอีกเหรอเนี่ยโอ้โห พี่ก็แบบอะไรวะเนี่ยมันเอามาย้อมแบบ ตูดมากเลยนะเอออ่ะส่วนหน้าตานะครับก็พิจารณากันเองนะครับก็ถือว่าโอเคสวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะแม้ว่า บางจุดอาจจะแบบดูเบลอๆหน่อยนะอันนี้พี่ไม่รู้ว่าโมเดลฟรีหรือเปล่านะเออ อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าพิกูรูตัวต่อไปดีกว่านะครับแต่ก็ขอขออัปเดต อัปเกรดตัวสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะต้องบอกก่อนนะว่า S เนี่ยวางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับผมอ่ะวางตัวที่สี่ไม่ได้แล้วนะโอเค ต่อมานะครับเป็นอ่าพิกูรูนะครับผมอ่ะขอดูหน้าพิกูรูซะหน่อย พิกูรูเนี่ยอันเนี้ยชุดเท่เว้ยอันเนี้ยพี่ชอบครับ เออมันคือพิกูรูอืมพิโกโร่อะนั่นแหละเออซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีพิโกโร่ที่มีจะงอยออกมานะครับหน้ามันค่อนข้างตูดมากเลยอันนี้ก็ถือว่า <laughs> โอเคสวยงามเหมือนแก้ไขแก้ขัดไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าพิกรูเนี่ยวางทั้งหมดสองตัวนั่นเองนะครับไม่ได้สามตัวนะ โอเคโอ้ยผ่านเร็วๆสิลูกเออโอ้ยเริ่มตีไม่เข้าแล้วเหรอเนี่ย โอเค อ่ะพิโกโร่นะครับจะยิงลำแสงคลื่นปีศาจซึ่ง เอ แอล อี เขาค่อนข้างกว้างกว่า S นะเออเห็นไหมจะว่าตีทีนึงก็โดน เอออ่ะสองตัวเป็นอย่างต่ำครับไม่มีต่ำกว่านั้นนะนะเออยกเว้นว่าตัวตีตัวสุดท้ายเงี้ยมันจะต่ำนะครับเออก็ damage เปิดมาเนี่ยก็คือเอ่อหกร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งราคาเปิดเนี่ยแพงมากแพงกว่าวิทซี่อีกนะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมราคามันสูงขนาดนี้นะเอออัพขั้นแรกนะครับผม damage ขึ้นมาเก้าร้อยนะ อ่าก็แรงกว่า S นิดนึงนะครับผมอ่าวินาทีก็ลดลงนะครับแต่ระยะเนี่ยเขาไม่เพิ่มขึ้นนะอัพขั้นต่อมานะครับก็ damage เพิ่มขึ้นวินาทีลดลงนะครับเอาขั้นต่อมานะครับ damage เพิ่มขึ้นแล้ววินาทีลดลงและขั้นสุดท้ายนะครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันแปดร้อย แล้วก็วินาทีเหลืออยู่ สองจุดสองห้า นะครับซึ่งระยะเท่าเดิมนะครับ อ่านี่ดูเห็นไหมเออตีแรงอยู่นะเออนี่ปุ้มอ่าเอฟเฟกต์ในการตีก็ค่อนข้างเท่นะสวยนะนี้ นะครับ อ่า ตอนแรกก็คิดว่ากะจะเป็นแบบเป็นคลื่นหรือเปล่านะครับตีเป็นแบบ แอล อี แบบข้างหน้าอย่างเงี้ยแบบเอามาวางดักอย่างเงี้ยหรือเปล่า เออพี่ก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออแต่วงมันแคบอ่ะเดี๋ยวรอดูสักนิดนึง มันก็ไม่ได้พุ่งไกลออกไปนะครับอืม ส่วนตัวนะเท่าที่มอง ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบพุ่งจิ้วไปข้างหน้าแบบระยะไกลเวอร์นะครับ ไม่ได้เหมือนแบบโมซันอ่ะเออก็แบบปกติอ่ะอ่ะเรารอดูอีกทีหนึ่งนะครับอืม โอ้ถึงไหมเนี่ย เห็นไหมระยะมันอยู่แค่นี้นะครับซึ่งมันก็พอๆกับวงมันอะเลยวงมานิดนึงอะไรประมาณนี้ครับพี่ก็รู้วางได้สามตัวนะครับก็อย่างที่บอกก็ปั๊มไอ้สองตัวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า คิดเอาเองนะครับระหว่าง S กับ เออเจ้าพิกูรูแต่ทั้งสองตัวนี้นะครับถ้าเอาแบบทางเลือกเลยนะว่าจะเอามาใช้ไหมเนี่ย กดปิดไปเลยครับถ้าเจอสองตัวนี้เข้าตู้แล้วแบบรู้สึกว่าอยากจะได้ mythic มาใช้สักตัวเนี่ยปิดไปเลยครับไปใช้ตัวอื่นนะครับคาเนกิยังดีกว่าซะอีกนะครับมีประโยชน์ในการ buff ซึ่งเอ่อเจ้าพิกูรูเนี่ยมันไม่มีเอ่อ passive พิเศษนะเวลาตีนะครับไม่มีสถานะอะไรทั้งสิ้นนะครับตีแบบธรรมดาคือตัว damage โง่ๆเลยตัวหนึ่งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จบประมาณนี้เลยเลยละกันนะครับผมพี่ส่วนตัวก็ ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับแต่นะครับอย่าลืมนะ ถ้าหนวดดำมาอยากให้รีวิวแล้วก็หกร้อยไลค์เบาๆแล้วกันครึ่งหนึ่งของ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะโอเคไปละคลิปนี้บายครับผม